สวัสดีครับพี่น้องครับ เราได้นำกากมะพร้าว ข้าวเปลือก แล้วก็หัวอาหารครับสามอย่างมาผสมกันนะครับ ให้เป็ดกินนะครับ นี่เป็ดเกือบ 40 ตัวแล้วครับพี่น้องเนี่ยฮะ ได้ทำการกินนะครับ แบบกินแบบสบายๆ แล้วกินในรางครับ แล้วกินแบบนี้รางแบบนี้มันจะไม่หกมากมายนะครับ ส่วนน้ำก็นู่นครับ เราให้เขากินน้ำนู่นต่างหากเลยครับ เพราะตรงนี้มันเป็น เล้าแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ด้วยครับ ให้เขาฟักเองบ้าง แต่ถ้ารู้สึกว่าไข่ชื้นๆ เราก็จะเอาไปฟักในตู้ฟักครับ เพราะว่ามันมีหลายแม่พันธุ์หลายตัวครับ บางตัวก็ยังไม่ได้ไข่ แต่ชอบฟักก็มีนะฮะ แปลกเหมือนกัน นี่เป็ดนะครับ หลังจากเราผสมอาหารเสร็จแล้วก็ให้เขาเทใส่รางให้เขากินครับ เนี่ย เราพยายามเลี้ยงแบบประหยัดลดต้นทุนนะครับ ด้วยกาบมะพร้าว จอกแหน แล้วก็ข้าวเปลือก หัวอาหารไข่ไก่นะครับ เพื่อกระตุ้นในการไข่ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นะครับ แต่เป็ดสาวที่ยังอายุไม่ถึง 6 เดือน 7 เดือนก็จะยังไม่ไข่หรอกครับ ก็ต้องเลี้ยงให้เขาโตไปครับ ตามอายุเขา อันนี้ยังไม่ถึง 2 เดือน ตัวเล็กๆ นะครับที่โผล่ออกมาเนี่ยครับ หางยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย แต่ตัวผู้นี่ 2 เดือนกับอีก 4-5 วันเองนะครับเนี่ย 2 เดือนนะฮะ ตัวผู้ที่มีขนดำอยู่เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวแรกเนี่ยเห็นไหม ใกล้ๆ เรานี่นะครับ ส่วนตัวเมียก็ยังไม่ถึงนะครับ สวัสดีครับ